น่าอร่อย อร่อย ภาษาอังกฤษว่าไงใครจำได้บ้างครับ อร่อย เราบอกว่า delicious delicious นะฮะ ถ้าอิ่มเราก็บอกว่า I'm full นะฮะ
โอเคครับ
สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปเรียนอังกฤษง่ายๆ สไตล์มหาพรครับ วันนี้เราจะมาทานอาหารยอดฮิตกันนะครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ ดูนะครับ เราก็จะมีไข่ egg หรือ an egg ไข่หนึ่งลูก egg แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอ่า instant noodle อันนี้ฝรั่งเรียกว่า instant noodle นะฮะ and แล้วก็เราก็จะมี lemon grass นะครับอันนี้ตะไคร้เขาบอก lemon grass นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมี อันนี้ขาดไม่ได้นะฮะ อะไร hot water นะฮะ hot water เอาแล้วนะ เราจะใส่ hot water ลงไป put hot water นะฮะ ใส่ put ก็คือใส่ hot water in instant noodle ครับ อันนี้ก็ lemon grass อันนี้ an egg นะครับนะรอสักพักหนึ่งนะครับ รอก็คือ wait สองสามนาที few minutes นะครับ เราจะรอ for few minutes นะครับ รอสองสามนาทีนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็คงได้ศัพท์กันแล้วนะครับสองสามคำนะฮะ วันละนิดครับศัพท์ภาษาอังกฤษนะฮะจะได้ไม่ลืมกันครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ